โอเค อยากรู้ว่ามันทำอะไรอะเอาพู่กันมาจิ้มเหรอ เอาพู่กันมาจิ้มหน้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้อยู่ช่องเทนะคะกับเกม TABS นะคะ เรามาต่อกันกับแคมเปญนะคะ เรเนซองส์นะคะ เพราะว่า Dynasty เราเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะคะ New Art Wave เขาจะให้เราใช้ตัวอะไรบ้าง มันเป็น มันเป็นคนวาดรูปเหรอเนี่ย เราใช้ People นะคะ Farmer Medieval Ancient Viking แล้วก็ Dynasty ได้นะคะ <laughs> หนูไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ไอตัวงั้นมาเผากันเลยดีกว่า หนูอยากรู้ว่ามันทำอะไรอะเอาไหมเอาไหม โอเค มาดูกันนะคะ หนูอยากรู้ว่ามันทำอะไร เมื่อกี้เผาก่อนนะคะ จนไม่ได้เห็นอะไรเลยอะหนูเอาเป็นตีใกล้นะคะ โอเค อยากรู้ว่ามันทำอะไรอะ คือทำ เอาพู่กันมาจิ้มเหรอ เอาพู่กันมาจิ้มหน้า เฮ้ย มันดูเหมือนเป็นอาวุธเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย ดาบแพ้ ดาบแพ้พู่กันเฉย เฮ้ย ชนะเราได้ไงอะ เอาพู่กันทิ่ม อ้าว เหลือคนเดียวเหรอ ฝั่งเรา คนนี้นะ จะไหวหรือเปล่า <laughs> ชนะมาได้ตัวคนเดียวด้วยไม่เอาพู่กันทิ่ม พู่กันดูแบบดูแหลมมากอะ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ มี นักดาบนะคะ แล้วก็นักธนูด้วย งั้นเดี๋ยวเราเอาธนูด้วยแล้วกันนะคะ อาร์เชอร์มาแผงหนึ่ง แล้วก็มีอะไรบ้างนะ ไวกิ้ง 1,500 Dynasty Berserker เท่าไหร่ 210 เอามา2คน ไอคนนี้มันบินได้ใช่ไหม แล้วก็เอานักดาบมาเท่าไหร่ เล่นแบบมีความคิดนิดนึง โอเค ไม่ใช่อะไรอะไรก็เผา นักธนูของเรานะคะ โอเค เฮ้ย Berserker ตาย เอ้ย อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ ตัวอะไรมันเป่าลูกโป่งแล้วมันคนบินลอยไปเลยอะ มันยิงธนูแล้ว คนโดนมัน ไอ้พวกนี้ มันยิงธนูแล้วคนโดนมันแบบโดนบอลลูนแบบบินขึ้นฟ้าแล้วก็ตายค่ะ What the ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ถูก เราต้องเอา <laughs> ถ้าเอามีไอ้นี่วะ <laughs> มันต้องสู้กันหน่อย ได้แค่นี้เหรอ หมดแล้วอะ ยิงงูใส่ <laughs> ดูดิ มันโกงอะ ลอยหมดเลยดูดิ ไม่ไหวอะ หนูว่าไม่ไหวแม่งบินและลอยหมดเลยหนูอยากรู้ถ้าแบบ2ตัวนะคะแล้วก็โอเคเผาแม่ง เฮ้ยมังกรลอย มังกรลอย มังกรลอย <laughs> มังกรลอยฟ้าวันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะคะอัดได้แป๊บเดียวเฮ้ยมีตัวแล้วด้วยเนี่ยมันแย่ที่เราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ หนูเอาน้องแมมมอสมาตัวหนึ่งนะคะไปกระทืบแล้วก็ อันนี้ ขวานคู่แล้วก็วอคิลี่ไหมมีตังพอไหมเออพอได้ได้อยู่ มันทำอะไรได้บ้างวะ มันฟันเราอะ เฮ้ยวอคิลี่ทำไมดูกากจังอะ ไม่ไหวแล้วเนี่ยว่าตายน้องแมมมอสก็ตายไวมากค่ะไอตัวข้างหลังมันโหดมากเลยอะมังกี้คิงแล้วก็เอาฮาคชายิงเลยนะคะเหลือ800เอามัง ไปมังกี้คิง เออ เดี๋ยวมังกี้คิงตาย จริงปะเนี่ย เฮ้ย ทำไมตัวหลังมันโหดจังอะไปเล่นได้วะเนี่ยก็ตายแล้วเอาวอคิลี่มาตัวหลังได้ไหมวอคิลี่หมดเลย ตัวหลังมันโหดมากเลยอะ ดูถึกด้วยนะ โอ๊ยไม่ไหว อันนี้ที่มันใช้เวทได้นะคะเหลือ 1,300 เอานี่ธนูไอซ์นะคะ ลองดู แช่แข็ง ได้อยู่นะ เฮ้ยตายไปแล้วตัวหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยมันโหดไปปะเนี่ย เฮ้ยคิดไม่ออกแล้วอะ คิดไม่ออกคิดไม่ออกเดี๋ยวไม่ผ่านเดี๋ยวไม่ผ่านเดี๋ยวไม่ผ่าน โอเคเลยค่ะไอตัวเมื่อกี้แม่งโคตรจะโหดเลยอะไอ้นี่ปืนยาวนะคะ sniper นะคะแล้วก็มีไอ้ขวานอะตัวใหญ่นะคะตัว3ตัว เอาเลยดีกว่า Dynasty มีอยู่ 4,000 นะคะหนูเอา Monkey King ไปตัวหนึ่งเอากรอบ Monkey King นี่ดูกากมากเลยอะตายโคตรไวก็มังกรตัวหนึ่งเหลืออะไรได้บ้างอะ ไปลองดูดิ ตัวหลัง reload ช้าเหมือนกันเนี่ย snipe อะ ยังไม่ยิงเลยปะเนี่ย โอเคจะได้นะคะโอ้โหจริงปะเนี่ยหนูอยากลองสู้โดยที่แบบไม่ใช้มังกรนะคะถ้าแบบให้เงินมา 5,000 เหรอ Monkey King 2โอ้โหไหววะแล้วก็ Fire Archer นะคะมาแผงหนึ่ง มันดูถึกแล้วก็ดูแรงมากดูดิ Monkey King ตายไปตัวหนึ่งแล้วอะ ไหวปะวะน่ะ reload ก็ช้าเหลือเกินนาโน ยิงไม่โดนอีก เรียบร้อย ได้ปะ ยิงให้มันโดนๆหน่อย เฮ้ย ยิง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 ดูเหมือนจะได้อยู่เปล่า พอถึงตัวปั๊บก็เรียบร้อยอ่ะ ยิงมันยิงมันเออ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ย ยิงมันเออแทบจะกดแท็บอยู่แล้ว ดีนะไม่กด ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปวีรบุรุษเฮ้ยม้า2ตัวเรามีปะวะเรามีอะไรบ้างวะไมโนทอร์2ตัวตัวเดียวอ่ะเหลือ600นะคะ Snake Archer ไม่น่ารอดไอ้นี่อ่ะมาลองดู อันนี้เป็นตัวทิมนะคะโอ้โห กากมาก เออทอมัน ทิมโดนปะเนี่ย ตาย เราม้าวิ่งขวา ขาขวิดมาก โอ้ดูดิมันถึกมากเลยมันไม่ตายสักตัวเลยอ่ะ นี่เหลือไมโนทอร์ตัวเดียวนะคะ เฮ้ยตัวตายตัวนึงแล้วตายตัวนึงแล้วแต่คนยังไม่ตายเหรอ ลงจากม้าแล้วค่ะ มันขำอะไรของมันวะ ไมโนทอร์ต่อยมันเออต่อยมันต่อยมัน ต่อยต่อยต่อย เฮ้ยภาพสวยจัดจัด โดนเข้าไปเดี๋ยวก็ถ่ายรูปก่อนนะคะไปต่อ เฮ้ยไอ้ธนูบอลลูนอีกแล้ว หนูไม่อยากเล่นกับมันเลย ตัวไหนก็สู้มันไม่ได้อะดูดิมังกรจะลอยไหม <laughs> ว่าวุ่นวายเลยหน้ามังกรมันก็ลอยอยู่นะแต่มันต้องโอ้โห ตัวนี้จริงๆข้างในมีอยู่คนเดียวนะคะคอยบังคับอะมีเงินอยู่ 5,000 นะคะหนูจะเอาบาริต้ามายิงนะคะแล้วก็ มีธนูบอลลูนด้วยอะหนูเอา firework นะคะมาแล้วก็ออตัวหลักตัวแท้งคนนึงแล้วก็ Fire Archer แล้วกันโอเคลองดูก่อน หนูจะให้ ยิง โดนไหม เออ นัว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 เนี่ยข้างในมีคนเดียวเห็นนะ หมุน ถ้ายิงข้างในได้ก็คือจบละ เอาโดนยิงลอยไปแล้วบาริต้า reload เลย reload บาริต้า reload เร็ว เล็งไป เอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยที่ว่าไม่เรียบอ้อยดีว่าไอ้บาริต้ามันเสียท่ากับไอ้นี่ว่ะไอ้ cannon อะแต่ว่ามันไม่มี pirate ค่ะ <laughs> <laughs> เกมนี้หนูว่ามังกรน้อยพอเลย เฮ้ย ให้ตังค์น้อยเนี่ย 3,000 อุ๊ย ยิงมังกรตายไปตัวนึงค่ะ snipe มัน reload ช้านะจริงๆแล้ว ตาย2ตัวแล้ว เฮ้ย ไม่ไหวเหรอ ไม่ไหว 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 มังกรแพ้ทาง snipe ค่ะ พวกยิงไกลนี่แพ้ทางมาก ไวกิ้ง Valkyrie Berserker เอา Berserker สักแผงนึงไหม หนูชอบเล่นแบบเนี้ย ไม่ต้องคิดเยอะแบบเอาอะไรไปแผงนึงเลย นี่ไงมันบินไปได้ไง พวกธนูมันก็เลยยิงไม่ได้ ไอ้พวก snipe เรียบร้อย ไอ้โอ้โห พวกนี้มันถึกอะ ถึก ถึกจริง อยากลองดูว่ามันจะถึกแค่ไหน มันจะต้านทานไฟได้หรือเปล่าคะ เฮ้ย มังกรตาย3แล้วค่ะ ตอนนี้ มันก็ตาย3นะ ตาย4 ตาย4เหลือคน เหลือคน นี่ เรียบร้อย ไอ้คนถือมังกรนะคะ ถ้ามังกรตายแล้วก็ยังออกมาสู้ได้นะ โอ้โห ให้ตังค์มา 8,000 เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยววันนี้มัน2นะคะ มันก็คิง2 แล้วก็ Firework Archer มาได้แค่นี้ โอเค แกยิง snipe ไม่โดนแกก็พลาดแล้ว อ้าว เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันถึกมากเลยนะ แกไม่มาถึง เร็ว เฮ้ย จิบไก่ ไม่ไหวค่ะ ไม่น่าคิดเยอะเลย ฮับเพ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  ไม่น่าคิดเยอะเลย เฮ้ย ไม่น่าคิดเยอะ ไม่น่าคิดเยอะเลย แต่ EP หน้าหนูจะเล่นเป็น sandbox นะทุกคน EP นี้หนูมาลองเรเนซองส์ก่อน ดูว่า work เปล่า EP หน้าหนูจะเล่นเป็น sandbox นะคะ เอาอะไรมาสู้กันแบบแปลกๆอ่ะ น่าสนุกดี คราวก่อนเล่นกับ Legacy แล้วมันสนุกไง เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแพ้อะ จริงดิ นายยังเหลือเป็นแผงเลยนะ เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ ได้ไงวะเนี่ย มังกร6ตัวแล้ว งั้นเอา Berserker นะคะ แผงหนึ่ง ไหววะ ไอ้พวกหมามันถึกไง เฮ้ย Berserker ตายไปแล้วน่ะ ไอ้หมาถึกมาก ไม่ไหว เหลืออีก5นาที อาจจะได้อีก5นาทีนะคะ จะผ่านด่านนี้ไหมเนาะ 6,500 สุดอะสุดคนหนึ่งวางไกลดีกว่าเอาสุดมา3คนนะ อุ้ย เดี๋ยวสุด นึกว่าโดนสไนทีหนึ่งแล้วตาย What พวกม้านี้มันถึกจังวะเมโนโทมาสู้นะคะก็เมโนโทมาสู้ไอ้พวกม้านี้แล้วก็เอา Snake Archer <laughs> โดนมึงโดนเหลือ600นะคะอ่ะมากันซะหน่อย เอาโดนยิงตาย งูกัดมัน มันยากตรงที่มันมีไอ้ขวานใหญ่ด้วยนี่ดิมันถึกอะ โอ้ยธนู ไม่เหลืออะโดนทิ่มโอ้ทำไมมันดูยากวะ เอาฮากาชามายิงไก่นะคะแล้วก็เอาดากอนมาเผาซะหน่อยแล้วก็เอามังกี้คิงตัวหนึ่งนะคะเหลือ500เอาธนูไฟ ให้มังกี้คิงมาแทงก่อนนะคะไม่งั้นมันจะไปข้างหลังอะเอามังกรหนูตายแล้วอะ อุ้ยจะผ่านไหมเนี่ย โอ้ไอ้ขวานใหญ่มันถึกมากเลยอะ โอ้ยไหวเหรอเนี่ย แมมมอสลองแบบนี้ดู มันถึกมากเลยอะ แมมมอสสู้ ทับมัน แมมมอสตายไปแล้วหนึ่งอุ้ยไม่ได้แย่แล้ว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 ทำไงดีวะนินจามาแผงหนึ่งแล้วก็ดากอนนะคะมาลองดูรีจารีโหลดไปไม่ไหวอ่ะอุ้ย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 วัวไคลี่ 4ก็อันนี้มา3หมดละตัง หวังว่าจะสู้ได้นะ ฆ่ามัน ขวานใหญ่ก็ถึกอยู่นะคะ วอลคิลี่ตายเรียบร้อยแล้วค่ะโดนตัดปีก ดูมันเหลือแค่สไนเหลือแค่สไน ต้องได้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  ต้องได้ต้องได้ต้องได้ เย่ชนะก่อนจะหมดเวลานะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะก็ขอโทษด้วยนะคะที่วันนี้มันลงได้ช้าจะลงได้ประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งนะทุกคน เจอกันอีกวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะลงเกมที่ไม่ใช่เกมไอ้โมเดลนะคะจะลงเกมอีกเกมเป็นเกมมือถือนะคะเป็นอัปเดตตามนั้นละกันนะทุกคนโอเคขอบคุณนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคนเรซองโคตรโหดบ๊ายบาย